จะแบ่งเป็น 2 กลุ่มหลักนะคะ ในกลุ่มแรกเนี่ยก็คือเรื่องของโรคหัวใจแต่กำเนิด โรคหัวใจแต่กำเนิดเนี่ยตอนแรกเนี่ยเราก็จะพบได้ตั้งแต่ในวัยเด็ก แต่ในบางกลุ่มเนี่ยในโรคหัวใจแต่กำเนิดเนี่ยอาจจะวินิจฉัยได้ในตอนที่คนไข้โตขึ้น ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มโรคหัวใจที่เกิดขึ้นภายหลังนะคะ แยกออกมาเป็นเรื่องของลิ้นหัวใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลิ้นหัวใจตีบ ลิ้นหัวใจรั่วนะคะ หรือว่าลิ้นหัวใจติดเชื้อ เส้นเลือดหัวใจตีบในปัจจุบันก็คือเป็นกันเยอะ ในสมัยก่อนผู้ป่วยโรคเส้นเลือดหัวใจตีบเนี่ยมักจะมีอายุค่อนข้างมาก 70 ปีขึ้นไป แต่ในปัจจุบันด้วยไลฟ์สไตล์ของคนยุคปัจจุบันทำให้ผู้ป่วยที่มีเรื่องของหลอดเลือดหัวใจตีบเนี่ยอายุน้อยลง บางคนมาตั้งแต่อายุ 30-40 ปีเลยนะคะ แล้วก็สามารถเกิดเรื่องของโรคหัวใจตีบได้ ซึ่งหลอดเลือดหัวใจตีบเนี่ยการรักษาเบื้องต้นก็คือการใช้ยานะคะ การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมต่างๆของคนไข้นะคะพอมาถึงเรื่องของการผ่าตัด เราจะมีการผ่าตัดทั้งหมด 2 แบบนะคะ อันแรกก็คือเรื่องของการผ่าตัดที่ไม่ได้เป็นการผ่าตัดใหญ่นะคะ เป็นของทางอายุรกรรมหัวใจ คือการใส่ขดลวด หรือการใช้บอลลูนเพื่อขยายหลอดเลือดหัวใจ กับอีกแบบหนึ่งคือการผ่าตัดโดยการที่เบี่ยงเบนเส้นเลือดหัวใจนะคะ หรือก็เรียกว่าการผ่าตัดบายพาสที่ทุกคนรู้จักกันดี เวลาผ่าตัดวิธีปัจจุบัน เราต้องทำให้หัวใจหยุดเต้น ในคนไข้บางกลุ่มไม่ทราบ แต่ถ้าเกิดเขาทราบว่าเราต้องทำให้หัวใจเขาหยุดเต้น บางคนก็รู้สึกว่า เอ๊ะ เราจะกลับมามีชีวิตได้เหมือนเดิมหรือเปล่า แต่การผ่าตัดโดยวิธีการ Off Pump หัวใจของคนไข้ยังเต้นอยู่ตลอดเวลาที่ทำการผ่าตัดอยู่ เราก็จะลดผลข้างเคียงจากการใช้เครื่องปอดหัวใจเทียมลงไปนะคะ อันนี้คือข้อดีข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ก็คือลดโอกาสการเกิดอัมพฤกษ์อัมพาตได้นะคะ เมื่อเทียบกับวิธีการผ่าตัดโดยใช้เครื่องปอดหัวใจเทียมแบบปกติค่ะ เป็นเทคนิคพิเศษที่ทำให้โอกาสอัมพฤกษ์อัมพาตลดลงอาจจะถึง 0% ในบางเคสเลยค่ะ เมื่อเราไม่ใช้เครื่องปอดหัวใจเทียมนะคะ ก็คือการให้เลือดหรือว่าการที่คนไข้ต้องการเลือดหลังผ่าตัดน้อยลง การฟื้นตัวคนไข้ก็จะเร็วขึ้นค่ะ ก่อนหน้านี้ก็มีเคสนะคะ เป็นผู้ป่วยชายอายุประมาณ 42 ปี เคยรักษาจากที่อื่นมาก่อนแล้วนะคะ แต่เราเป็นการรักษาเส้นเลือดหัวใจตีบ คือตีบทั้งหมด 3 เส้น แต่พอด้วยอายุน้อยเขาอาจจะกลัวเรื่องของการผ่าตัด เขาก็เลยพยายามใส่ขดลวด แต่พอใส่ขดลวดเราไม่สามารถแก้ปัญหาได้ตรงจุดได้ทั้งหมด มีบางเส้นบางตำแหน่งที่ขดลวดไม่สามารถแก้ไขได้ ผู้ป่วยคนนี้นะคะ ได้รับการใส่ขดลวด 3 ครั้ง แต่ผู้ป่วยยังคงมีอาการเจ็บหน้าอก และยังเหนื่อยตลอดเวลา ไม่สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ เดินไม่ถึง 10 นาทีก็เหนื่อยแล้ว หลังจากนั้นเขาก็มาปรึกษาที่โรงพยาบาล Synphaet Seriruk แล้วก็ทำการตรวจวินิจฉัยต่างๆนะคะ ฉีดสีใหม่นะคะ มีการเอ็กโคประเมินการทำงานของหัวใจนะคะ หลังจากนั้นก็เข้าผ่าตัด Off Pump หลังจากผ่าตัดเสร็จผู้ป่วยก็สามารถฟื้นตัวได้เร็ว แล้วก็กลับบ้านได้นะคะ ภายใน 7 วันหลังผ่าตัดค่ะ คนไข้ก็อาการดีขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติ ตอนนี้ก็คือออกกำลังกายฟิตได้ตามทั่วไป สามารถทำงานได้เลยค่ะ